ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายุทธาสาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะ วันนี้เอมีเจ้ารถ HONDA CITY รุ่น 1.0 Turbo ตัว V ปี 2020 จดปี 2022 คันสวยคันนี้มาแนะนำนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ ไมล์น้อยค่ะ ไมล์วิ่งไปเพียง 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ 100% รถสวยประวัติดีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นยางปี 2024 ค่ะ ใครได้คันนี้ไปเอ๋บอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆนะคะ สภาพดีมากๆ ประวัติดี ประวัติก็สามารถตรวจเช็คได้นะคะ เพราะว่าของเราเป็นศูนย์โชว์รูมเองเลยค่ะ ทางโชว์รูมเนี่ยมีการคัดเข้าคัดออกตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ทางบริษัทของเราตั้งขายอยู่ที่ 485,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 0% ค่ะ ผ่อนสบายๆนาน 84 งวด ลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่อยากใช้เงินออกรถก็โทรสอบถามปรึกษาได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะ ไปชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ตัวรถนะคะทางโชว์รูมนะคะ มีการล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกรอยขีดข่วนทางโชว์รูมก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยออกรถไปก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ คันนี้จะบอกว่ารถสวยนะคะ เป็นรถบุคคลนะคะ ลูกค้าเนี่ยนำมาเทิร์นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ เป็นรถปี 2021 จดปี 2022 ค่ะ รถใช้งานน้อยมากๆนะคะ วิ่งไป 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ทางโชว์รูมล้างทำความสะอาดมาให้เรียบร้อย คลีนมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเก๊ะวางของพนักเท้าแขนนะคะ ด้านหน้านะคะ คอนโซลสวยสะอาดค่ะ ไม่มีรอยเลยนะคะ เครื่องเสียงคันนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเล่น FM USB เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ control เครื่องเสียงบนพวงมาลัย สภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์นี่ค่ะ 36,760 กิโลนี่คือเลขไมล์ของเขานะคะ ไมล์แท้ 100% นะคะ เครื่องเสียงดีมากๆเลยค่ะ รถสภาพดีมากๆนะคะ ค่ะ ก็ลูกค้านะคะที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ประวัติเนี่ยตรวจเช็คได้หมดเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ออกป้ายแดงเลยนะคะ ก็คันนี้นะคะขายอยู่ที่ 485,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้น 0% นะคะ ผ่อนสบายๆนาน 84 งวดลูกค้าถ้าไม่อยากใช้เงินออกรถก็โทรสอบถามปรึกษาข้อมูลได้เลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อน ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ